ไม่รู้จะคำนวณความสูงของตัวกระเป๋ายังไง ฟังคลิปนี้ค่ะสวัสดีเจ้า
ส
ครูทิพย์สอนถักกระเป๋าวายูแบบพรีเมียม วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการคำนวณความสูงของตัวกระเป๋าไปดูกันเลยจ้า
เตรียมสายวัดหรือไม้บรรทัดมานะคะ เราจะวัดหน่วยกันเป็นนิ้วนะ ทิพย์อยากได้ เก้า นิ้วนะคะ ตอนนี้ถักได้ ห้า นิ้วแล้ว เหลืออีก สี่ นิ้วจะต้องถักอีกกี่แถวนะคะ วิธีที่หนึ่งให้วัดช่วงลาย ลายนี้จะคำนวณช่วงลายไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เราก็วัดจากช่วงลายของเรานะคะ ว่าได้กี่นิ้วนะ ของทิพย์ได้สี่นิ้วพอดี
แปลว่าเราจะต้องถักเพิ่มอีกหนึ่งช่วงลายนั่นเองนะคะ
วิธีที่สองให้วัดเป็นนิ้วค่ะ ก็เอาไม้บรรทัดนะคะ ไปทาบกับตัวกระเป๋านะคะ ว่าในหนึ่งนิ้วเราถักได้กี่แถว เราจะเอาตรงนี้นะคะ ไปคำนวณความสูงค่ะ เรียนถักกระเป๋าวายูกดติดตามช่องไว้นะคะ ครูทิพย์จะมาไลฟ์สอนฟรีทางช่องนี้เท่านั้น
สนใจแพทเทิร์นหรือชุดเซตถักกระเป๋าวายูสอบถามได้เลยนะคะนี้เป็นประโยชน์กดหัวใจคนละดวงนะเจ้า
คลิป
ขอบคุณเจ้า